สวัสดีครับผมพี่น้อง FC ทุกๆคนนะครับเนาะ นี่ครับวันนี้ผมพามาชม7840ครับ4 ทอนะครับเนาะ นี่ครับ มาไถ หางหาครับเพื่อจะปลูกอ้อยครับ ปีใหม่แล้วครับยังไม่คันละ จะปีใหม่แล้วยังไม่คันละแล้วนะครับเนาะ ครับ ครับพื้นที่มันประมาณสัก30นะครับนี่แมสซี่ครับ มองไงครับพี่น้อง พื้นที่มันมีประมาณสัก30 ไร่นะครับ มีหอมมีโค้รถไถครับ โอ้ หลายครับ เมืองพี่น้องพายรถทำเมืองเนาะครับเนาะ ผลมาเบิดเลยครับ ไป ถ่ายเทียละคันนะครับเนาะ นี่ครับมาเมือง7840 4ท่อครับ นะครับ ถ่ายก่อนเนาะครับ โอ้ดันดินครับดันดิน ดันผมครับ มาครับมาเมืองครับ เมือง7840ครับเทอร์โบครับดันดินผมล่องนะครับ นี่ครับ ว่าหมดเมืองครับว่า7840ดันได้โหดบ่ครับดันดินเนาะครับเนาะ เมืองครับเมืองชมกันเลยครับ ชมการดันของ7840เทอร์โบนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ เอ้ย ไอ้ โอ้เต็มใบไปเลยครับ อ๋อติมัดนะครับนี่สีทอครับสีทอ เมืองพี่น้องเมือง โอ้มาหลายคันครับวันนี้รถหลายคันครับเต็มเลยครับมีแต่รถ เอ้ย เอ้ย มึงมีน้องมินตรถนะครับมึงจะรถนั่น108ครับคันนั้นคูปต้า M108 นะครับนี่ครับงากับเครื่องบินเล็กครับคันนั้นปลูกอ้อยนะครับ มาชม7840กันเลยครับ เป็นหองโลเลยครับ ลมแห้งครับวันนี้ลมแห้งมองนะครับ ขอโทษขออภัยครับเสียงลมนะครับเนาะ อ่ะ มึงครับมันไล่มาถมห้องนี่นะครับนี่เหลือหน่อยๆนึงครับนี่ ห้องครับ โอ้มาครับ โอ้เป็นแต่ลมไปเบิดนะครับเนาะ มองครับ ดินนมเนียมนมเนียมเลยครับ โอ้เป็นตะขาดครับดินนะ นะครับ โอเคเนาะสำหรับการดันดินของ7840ครับถมห้องหน่อยๆครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ